สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยรัฐบาลนะฮะสำหรับในงวดของวันที่สิบหกธันวาคมนะฮะก็สวัสดีทุกๆท่านกันเลยนะครับพอเข้ามาแล้วนะฮะก็ขอคนละไลค์นะครับเนาะขอคนละคอมเมนต์แล้วกันนะนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็เลขฝันงวดที่แล้วใครเห็นเลขฝันกันบ้างนะครับซึ่งผมก็ให้เลขฝันไปนะครับในในรวมในชุดสรุปนะครับเนาะชุดชุดสรุปหวยรัฐบาลนะซึ่งก็ในฝันนั้นนะครับก็ฝันว่าได้นะครับไปทำพิธีนะครับไปทำพิธี ไหว้นะครับหรือพิธีเบิกเนตรอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเนาะก็เข้าไปดูในทำนายฝันนะครับทำนายฝันนี่เขาให้มานะครับในที่ในเลขนี้เลยนะฮะก็เข้าไปนะครับเข้าไปแล้วก็ก็ไปชนกันนะครับกับในชุดชุดชุดสรุปชุดสรุปนะครับเนาะโอ้ยเนาะนะครับ อ่ะโอเคนะครับในเลขนั้นนะครับในเลขฝันเนี่ยเนี่ยให้ไปเลขนี้เด้อนะครับเนาะเนี่ย ก็ไปเข้านะครับ ตัวนี้เลยนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นเลขฝันก็ได้นะครับที่จะมาออกนะบางทีมันอาจจะไม่ใช่ในสูตรที่จะมาออกนะหรือบางงวดมันก็ไปตรงกันกับเลขสูตรนะครับเลขฝันนะหรือบางทีเออผมอาจจะคิดเยอะไปหรือเปล่ามันก็เลยเก็บไปฝันนะครับเนาะอ่ะเรื่องแบบนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณนะฮะในการรับชมด้วยนะครับก็ในเลขฝันเมื่อคืนนี้ก็ฝันสดๆร้อนๆเลยนะครับวันนี้วันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็จะเป็นในวันที่หกนะฮะวันพุธที่หกก็แสดงว่าผมฝันในคืนวันที่ห้านะครับวันพระด้วยวันอังคารด้วยนะครับก็อ่ะลองดูแล้วกันนะครับเผื่อจะโชคดีนะฮะในเลขฝันกันอีกนะครับแต่บางท่านอาจจะโอ้นะครับกว่าจะหวยออกสิบ่ฝันอีกบ่นะครับเนาะ ก็อ่ะใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับมาเลยนะครับก็ที่ผมเข้าไปดูนะครับค้นหานะครับในในเว็บนะครับเนาะอ่าก็เป็นเว็บเว็บเดิมนั่นแหละนะครับงวดที่แล้วก็ไปดูตัวนี้แหละนะครับเว็บเว็บตัวนี้แหละนะครับมันก็ให้มานะครับสามเจ็ดเก้านะเว็บเว็บ เอ็ม ไทยนะครับเนาะเนี่ยนะครับ เว็บ เอ็ม ไทยนะครับเนาะ ที่เข้าไปนะครับก็ เว็บนี้แหละนะครับเนาะที่ทำนายฝันนะครับเนาะหลายๆงวดนะก็ถูกก็โชคดีกันนะครับกับที่เข้าไปดูในเว็บนี้แหละนะครับก็ลองเข้าไปค้นดูแล้วกันนะใครฝัน อะไรดีๆเด็ดๆนะครับก็อ่ะนะครับก็ในฝันวันนี้นะครับเมื่อคืนนี้แหละนะครับคืนวันพระนะครับยังไงก็ถ้าเล่าถูกๆถ้าเล่าไม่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 ฟังไม่ลื่นหูยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะเราไม่ค่อยเก่งนะครับเนาะอ่านะครับอ่ะโอเคนะครับเนาะก็มาเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ฝันฝันว่าได้ไปนะครับไปวัดนะครับที่ไหนสักแห่งนี่แหละช่วงหลังๆนี่ฝันฝันเกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยวแต่กับวัดเลยฝันเกี่ยวกับวัดฝันเห็นพระด้วยนะครับซึ่ง ผมน่าจะเล่าไปแล้วแหละนะครับฝันฝันเห็นหลวงหลวงพ่อกวยนะครับทีแรกก็เคยได้ยินแต่ชื่อท่านนะครับก็ก็ไปเจอในฝันนะครับเนาะแล้วก็มาดูรูปจริงๆนะครับก็ก็เลยเห็นว่าเออนะครับตรงกันกับในฝันเลยนะครับเนาะในฝันเห็นตอนท่านน่าจะหนุ่มๆนะครับเนาะอ่าอันนั้นก็ฝันอ่า หลายหลายวันแล้วนะครับเนาะอืมนะครับเนาะซึ่งก็ก็ไปดูนะถ้าถ้าท่านยังอยู่เนี่ยก็อายุหนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับเนาะเนี่ย ก็เกือบแล้วเนาะหนึ่งแปดเนี่ยเลขออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าอยู่เอ๊ะมันอาจจะเคลื่อนนะครับอันนั้นก็ฝันครั้งก่อนอ่ะฝันล่าสุดเมื่อคืนนี้นะก็คือฝันว่าได้ไปวัดที่ไหนสักแห่งนี่แหละนะครับก็เข้าไปนะครับก็แล้วก็ผมก็เดินชมบรรยากาศนะฮะไปเรื่อยๆนะครับเดินเข้าไปน่าจะหลังโบสถ์หรือหลังวัดหรือหลังอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับที่คนไม่ค่อยเดินเข้าไปนะครับผมก็เดินเข้าไปเดินไปดูนะครับเห็นพระพุทธรูปนะครับน่าจะเป็นปาง ปางท่านั่งนะครับเนาะอ่าแต่ไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธรูปแบบไหนอะไรยังไงนะครับในฝันคร่าวๆว่าเป็นพระพุทธรูปนี่แหละนะครับตั้งอยู่ตรงนั้นนะฮะก็อ่าก็น่าจะ เท่าคนเลยนะครับเนาะอ่ารูปร่างเท่าคนนะครับผมก็เดินเข้าไปใกล้ๆไปเห็นรอยรอยร้าวนะครับอยู่ตรงเศียรพระเนาะอ่าอยู่ตรงรอยร้าวรอยรอยเศียรพระนะครับผมก็เลยนะครับไปจับดูนะครับเนาะก็เลยอธิษฐานว่าเอ๊ะนะครับถ้าผมโชคดีมีโชคมีลาภได้งานมีเงินมีงานเยอะๆนะครับก็จะมาสร้างให้ใหม่นะครับผมก็เลยระหว่างอธิษฐานอยู่ผมก็เลยจับยกขึ้นดูเอ้านะครับยกขึ้นได้นะครับเนาะอ่าเนี่ยครับยกยกยกเศียรขึ้นได้นะก็แสดงว่าหลุดหลุดไปทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยเอ๊ะนะครับผมก็เลยวางไว้ที่เดิมนะครับเนาะก็เลยอธิษฐานนั่นแหละนะครับอธิษฐานว่าถ้าเนาะถ้าโชคดีนะอย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็จะมาสร้างให้ใหม่นะแต่ไม่รู้ว่าที่แห่งไหนนะครับก็เลยในฝันนะครับก็ในฝันก็เดินดูนู่นดูนี่เสร็จนะก็เลยเดินออกมานะครับก็เดินออกมามาหารถนะครับมาไปเจอนะครับไปเดินไปอีกที่นึงนะครับ ก็ไม่เจอนะครับเดินไปอีกที่นึงไม่เจอนะครับไปเจออีกอยู่ตรงนึกขึ้นได้นะครับว่าเอ๊ะล่ะไอเราก็ไปจอด นะครับไอเราก็ไปจอดอยู่อีกที่หนึ่งนี่นะครับก็เลยนึกขึ้นได้ทีหลังนะครับเดินหาจนเหนื่อยแล้วแหละนะครับเราไปเจอนะครับไปนึกขึ้นได้มันนึกขึ้นได้ทีหลังว่าเออนะครับเราไปจอดที่ตรงนู้นนะครับก็เลย มองนะครับก็เลยนะครับปีนปีนอะไรสักอย่างนี่แหละมันสูงสูงเนาะเออมันก็เลยมองเห็นได้กว้างนะครับก็เลยไปเห็นรถตัวเองนะฮะป้ายทะเบียนนะครับก็ตามนี้เลยนะใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ แต่ปีหกสี่มาบ่อยนะครับปีหกห้าเงียบๆไม่ค่อยมาเลยนะลองไปสลับลองไปนำไปกลับกันดูแล้วกันนะครับเลขนี้เลยนะครับเนาะส่วนในฝันเนี่ยผมเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูในตรงทำนายฝันเลขฝันนะครับเนาะ ในเว็บ เอ็ม ไทยนี่แหละนะครับอ่าก็ไปดูชุดหนึ่งนะครับชุดหนึ่งผมค้นเข้าไปว่าฝัน เศียรพระหักนะครับฝันเห็นเศียรพระหักนะครับก็จะมีในที่ในเจ็ดหนึ่ง นะครับ ชุดสามตัวเป็นเจ็ดแปดห้านะครับ แล้วก็หก หกแปดเจ็ดนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นชุดแรกนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับเนาะ ลองดูแล้วกันเด้อชุดสองตัวนะครับแล้วก็ชุดสามตัวนะครับ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับที่ผมไปค้นหานะครับ อันนี้นี่ ฝันเศียรพระหักนะครับลองลองไปค้นดูนะมีมีตามนี้แหละนะครับ พิมพ์คำว่าฝันเศียรพระหักนะครับ ฝันเศียร พระ หัก อ่ะตามนี้เลยลองไปค้นดูนะครับเนาะฝันเศียรพระหักนะครับ ต่อไปนะครับในฝันอีกชุดหนึ่งนะครับ ในฝันอีกชุดหนึ่งนี่ก็จะเป็นนะครับ พระพุทธรูปเศียรหักอ่าอันนี้เป็นพระพุทธรูปเศียรหักนะครับเนาะ พระพุทธรูป เศียรหักนะครับ ก็ในฝันนะครับจะให้เด่นๆมาเลยก็จะเป็นในหนึ่งกับห้านะครับจับสองตัวก็จะมีในที่ลองๆให้ไปหกหนึ่งนะครับแล้วก็หกสาม นะครับแล้วก็ ห้าเจ็ดนะครับ สามตัวก็จะเป็นในที่ในศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็สามสี่ศูนย์นะครับ นี่แหละนะครับก็ชอบถูกใจนำไปซื้อนำไปจับแล้วกัน นะครับอ่าอันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ พระพุทธรูปเศียรหักนะครับก็ ลองดูแล้วกันนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะฮะในการรับชมหรือว่าอาจจะไปออกเลขรถนั่นแหละนะครับหรือว่าจะออกเลขตามนี้นะก็ลองนำไปจับหลายๆหวยดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะฝันก็ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยนะฮะเนาะวันอังคารนะคืนวันพระด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับเนาะก็ลองลองนำไปเปรียบเทียบดูกับสูตรก็ได้นะครับอ่าบางทีมันอาจจะไปตรงกันกับในสูตรสูตรที่มันเข้านะครับเนาะอ่าสูตรไหนเข้าก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะครับขอให้โชคดีนะฮะเนาะใครที่ไม่เคยถูกหวยไม่เคยโชคดีเลยก็อย่าลืมนี่ครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปซื้อแล้วกันนะครับแต่ถ้า ผมถ้าโชคดีเนี่ยผมก็นะครับอาจจะนะครับนำพระพุทธรูปเนาะไปถวายนะครับวัดไหนสักแห่งนี่แหละนะครับเนาะอืมนะครับน่าจะเท่า เท่าเท่าที่ผมเห็นในฝันนะครับเท่าเท่าคนเลยนะครับเนาะพระพุทธรูปก็ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวถ้านะครับมีงานดีๆนะครับมีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็ถ้ามีคนดูเยอะๆนะครับเนาะในช่อง YouTube นะครับอ่านะครับก็จะได้นี่ครับก็จะได้มีเงินนะครับเนาะอ่านำไปถวายนะครับในวัดที่ไหนสักแห่งนี่แหละนะครับเนาะอ่ะก็อืม เนาะผมเออนะครับฝันก็ก็นึกไปถึง นึกนึกไปถึงที่ผมฝันอ่าเห็นหลวงพ่อกวยเลยเนาะนะครับเนาะแต่ในฝันที่แรกไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไรนะครับแต่ในในในฝันนะครับท่านท่านบอกว่าท่านท่านชื่อหลวงพ่อกวยนะครับเนาะอ่าน่าจะเป็นนะครับเพราะว่าผมผมก็เคยเคยฟังเพลงอยู่เนาะเคยเคยได้ยินยินแต่ชื่อนะครับแต่ไม่รู้ว่ารูปร่างท่านหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็พอดีนะครับในในฝันท่านท่านบอกท่านท่านอยากได้รูปรูปหล่อรูปเหมือนท่านนี่แหละนะครับไปไว้วัดที่ไหนสักแห่งนี่แหละเออหรือว่าจะเกี่ยวกันกับพระพุทธรูปแบบนี้นะครับก็ เนาะนี่ก็เรื่องแปลกนะครับเนาะอ่าลองดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเนาะเป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะฮะใครหรือใครตีหวยเป็นเลขอย่างอื่นยังไงนี่ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับใครตีฝันแม่นๆนะครับเนาะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเด้อนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องนะครับขอโทษขออภัยสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ